พร้อมไหมยัง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที โอเคอ่ะมาเอา จุดไหนคะจุดนี้นะ อ่ะข้อนี้ พร้อมไหมยัง พร้อมไหมยัง อ่ะถ้าพร้อมแล้วยิ้ม ยิ้มทุกคนยิ้มยิ้มไม่เห็นฟันไม่เห็นฟันไม่ยอมยิ้มไม่เห็นฟัน โอเคโจทย์ข้อนี้เป็นตัวเลขสองตัวเลขเป็นตัวเลขสองจำนวนนะแต่ละจำนวนมีสองหลัก ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสาม ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสาม อ่าจับเวลา ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสามนะคะ อ่าอ่า เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เอาไม่ไหลไม่ไหลอย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วย